สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ชวนชมพระ วันนี้อากาศดีนะครับแสงแดดเปรี้ยงเลย ผมทำบุญตักบาตรเสร็จ ก็ขึ้นมา ถ่ายทำพระโคนต้นไม้ของผมวันนี้ไม่มีนกไม่มีอะไรร้องเลย เพราะฝนไม่ตกนะครับ วันนี้ ข้าวถ้วยแกงถ้วยใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มา นั่งว่างๆนะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ค้าขายอะไรก็ลำบากก็เลยมาเนี่ยแหละ พระมาให้ชมกันนะครับขายเครียด ขายทุกข์พระคือพระพุทธพระสงฆ์ของเราเนาะเป็นที่รักที่เคารพเรา ครับ ต่างจิตต่างใจวันนี้ นะครับ เรามาชมพระ สวยงามกันดีกว่า จะเก๊จะแท้จะเก่าจะถึงยุคก็เปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า ผู้ที่ให้มานะครับเป็นผู้มีพระคุณครับอาจารย์เช นะ ท่านยังอยู่มีชีวิตอยู่นะครับ อยู่ที่ นครปฐม เมื่อก่อนท่านไปอยู่ นี่นะจังหวัดปทุม ช่วงท้ายท่านก็ย้ายไปบ้านเกิดเมืองนอนนครปฐม มอบพระไว้ให้พรสงฆ์เยอะเลยนะครับ เป็นสมเด็จ หลายหลาย หลายองค์นะฮะ หลายหน้าตา หลายพิมพ์ ครับ วันนี้ผมเอากล่องใหม่ขึ้นมาให้ดู ทุกวันละวันละกล่องละกล่อง คัดแต่ละโกหน้ากล่องมาให้ชมกันก่อน ครับเป็นสมเด็จ พิมพ์ดีเหมือนกันนะครับองค์นี้ เนื้อเขา สวยมากเลยนะฮะ รับรองได้ไปใส่ตลับทองหรือตลับเงิน ใส่คอแล้วไม่อายใคร <laughs> นะครับ ขอบคุณพี่ๆนะครับเพื่อนๆจากศรีสะเกษเมื่อวานโอนเงินเข้าบัญชี และได้รับพระแล้วนะครับแจ้งมาแล้วนะครับ แล้วก็ จากนนทบุรี แล้วก็จาก สมุทรปราการนะฮะ ก็ได้รับพระแล้วจากนนทบุรีเมื่อวานมาที่บ้านเลยนะครับ เขาบอกโอ้โหมาถึงบ้านพรสงฆ์แล้วก็ ดีใจมากเขาบอกกลัวจะไม่เจอพรสงฆ์ มาถึงนี่ก็เช้าเกือบเช้าเช้ากว่าๆนะฮะ พอหลังจากนั้น ก็คนก็แล้วดีใจมาถึงนี่แล้วตั้งใจจะมาทำบุญให้สุนัขจรจัด ลืมกินข้าวกินปลามาไงผมก็เลยไป เลี้ยงข้าวซะเลยข้าวมันไก่ อร่อยมากนะครับชุมชนประทานพรของหลวงสิบห้าข้าวมันไก่อร่อยมาก ตลาดประทานพร ผมก็เลยจัดมาให้พี่ถ่ายกันทั้งพี่สาวพี่ชาย เนี่ยทานข้าวเสร็จกันเลยชมพระกันอะไรกันอ้าวแต่ที่เลี้ยงหมาอยู่ไหนนึงไงกำลังคุกข้าวหมา เขาก็เห็นอยู่กำลัง หุงข้าวหมาโอ้โหข้าวเยอะขนาดนี้นะพรสงฆ์ ก็หมาสี่ห้าร้อยตัวจะกิน ถังเดียวจะพออะไรสิบถังไก่ห้าสิบโลหัวอาหารกระสอบถึงก็ไปเลี้ยงมีทั้งนกมาแจมด้วยนกเป็นพันๆตัว หมากินเสร็จนกก็กิน แล้วก็ยังมี ปลามีหนูมีกระรอกกระแตอะไรเยอะแยะไก่ ครับ อันนี้ก็เป็นพระที่ ดูดีนะครับคุยถึงเรื่องพระแล้วก็คุยถึงคนที่มาเยี่ยม เมื่อวานผมให้หลวงปู่โต๊ะไปคนละองค์นะ แล้วก็ เจ้าคุณอลงกต แถมด้วย สมเด็จอีกหลายหลายองค์ นะท่านก็ เห็นผม ทำจริงนะให้เงินมาเป็นหมื่นยังไม่พอฟักมาให้อีกห้าพัน ขอบคุณมากเลยคุณพี่ผมไม่ออกชื่อนะครับรู้จักมาจากนนทบุรี ขอคุณพี่สุขภาพแข็งแรงนะครับ หายป่วยหายไข้ มีแต่เจริญเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ สำหรับเพื่อนที่กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมนะครับขอบคุณท่านมาก ที่ท่านมีความเมตตานะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กันมาด้วยนะครับ ไอ้ผม ความตั้งใจจริงๆไม่ได้จะมาอวด โอ้หรือแข่งกับใครแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆชมรมพระนะครับที่ คอมเมนต์มากัน ให้กำลังใจผม ทุกคนเลยนะครับเพื่อนๆที่ดูแลดูพระผมแล้วก็ให้กำลังใจ คอมเมนต์มาก็เยอะนะฮะ ผมขอบคุณท่านมากเลยครับท่านท่านชมนะคุณ ขอบคุณมาเนี่ยชม ไม่ได้จะ ติติงอะไรพรสงฆ์ ท่านชม แล้วก็ให้กำลังใจผมผมไม่เอ่ยชื่อนะครับแต่ขอบดูและคอมเมนต์เปิดดูได้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆที่มีพระแล้วก็มาให้ชมกัน ผมไม่เคยโกรธว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่ แต่ผมก็ไม่ อะไรด้วย นะครับแล้วแต่ความตั้งใจความคิดเห็น เพื่อนๆที่มานั่งบ้านผมก็มาหลายที่แล้วนะครับหลายสิบ เมื่อวานโทรมาจากหนองคายก็มี ร้อยเอ็ดก็มีนะ ภาคอีสานเขาก็เล่นกันนะพระ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆที่ เยอะแยะนะครับสระบุรีนครสวรรค์ ให้ชมกันทั้งเก่าทั้งใหม่ อันนี้แตก เนื้อแตกดีนะผมเห็นแล้วก็ ว่าดูดี นะครับ ขอบคุณที่มีน้ำใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ยัง ติดตามด้วยนะครับผม ไม่รู้จะมีอะไรตอบแทนถ้ามาบ้านผมนะได้พระแน่ไม่ต้องกลัว ได้ไปใช้ได้ไป บูชาใส่คอ เอาไป ไม่อายใครนะครับพระผมเนี่ยรับรองได้ เราจะไปคิดว่าราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอย่าง สนามเขาหรืออะไรของเขาเนี่ยคงไม่ถึงหรอกครับ เราเป็นพระบ้านนะ แค่ มีความตั้งใจ จะไป ผมตั้งใจจะให้เพื่อนๆชมกันเท่านั้นเอง นะ เพื่อนๆพี่ๆเขาคอมเมนต์กันมาก็ขอบคุณมากผู้ที่รู้จริงอ่ะเขามี ไอ้ผมเนี่ยมันรู้ไม่จริงแล้วไปปล่อยไว้ในอ่างก็ขึ้นแค่ได้ขอบอ่าง นะครับ ไม่ไม่ขึ้นมาที่นี่นะครับ ก็ทำบุญตักบาตรกัน ข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยใส่บาตรเสร็จกรวดน้ำแผ่เมตตา จิตใจเรามีเมตตาเราก็ไม่ต้องกลัวถ้าเจ้าคุณณรงค์กฎผมมีเหรียญอยู่ร้อยเหรียญ เมื่อวานออกไปแล้วสองเหรียญ นะครับ ท่านบอกเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเนี่ยเป็นเหรียญดี ผมก็ใครมาหาผมถึงบ้านมีใจเมตตาจริงผมก็มอบให้ หลวงปู่โตอีกสององค์นะคนละองค์ มาสองคนจะให้คนเดียวก็แหม เดี๋ยวเขาจะโกรธเอา เขาจะโกรธไม่โกรธไม่รู้เขาจะตำหนิเอาได้ ขอบคุณมากนะครับที่ มีความตั้งใจกดไลค์กดแชร์โบกมือมาช่วยผมเลี้ยงสุนัขจรจัด เขามานั่งอยู่บ้านผมตั้งหลายชั่วโมงเฮ้ยไม่เห็นขายอะไรได้เลย ก็ของเต็มร้านนะขายไม่ได้เพราะคนไม่ไม่มีตังกัน จะกินจะใช้โรงเรียนก็เปิดนะ เราต้องคิดถึงหลักความเป็นจริงนะครับต้องใช้กันในครัวเรือนก่อนทำบุญว่ากันที่หลัง สุดท้ายนี้นะครับใครชมพระพรสงฆ์โชคดี ร่ำรวยขายของอะไรก็ดีทุกอย่างประสบความสำเร็จ ทุกอย่างทุกก้าวหน้านะครับ มีเงินใช้รวยๆแล้วไม่แน่คนเรานะครับวันนี้ จะล้มวันหน้าอาจจะฟื้น ยืมเป็นของเราบ้างนะครับอาจจะมีสิบล้านยี่สิบล้านเป็นร้อยล้าน ก็ได้นะครับสุดท้าย มาช่วยพรส่งเลี้ยงหมากันบ้างนะครับ โชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยนะครับเป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ